มันขี้ให้
สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ครูโน๊ตลูกอีสานครับมาพ้อกันช่วงครูโน๊ตพาเฮ็ดพาทำคือเก่ามาเบิ่งหมู่ตำบักหุ่งครับ เอาแต่สูตรโน๊ตหลายมันก็บ่แซ่บเนาะเอาสูตรหมู่บ้างนี่จากนครพนม คุณครูสุปานี <laughs> นี่ตำบักพริกตำบักพริกกับใส่หยังแหน่
ตำบักพริก ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสใส่กระเทียม
โอ้ยใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ยแนวบ่มักตัวนี้ นี่พูดนะอืม
แดกใส่บัดนี้
แต่แซ่บคักแท้นี่เส้นบักหุ่งตำไปหมู่อีกห้องหนึ่งนะครับมาปรุงใส่เครื่องปรุงก่อนแม่นบ่
ปรุงเครื่องปรุงก่อน
อืม
ซิมก่อน
เป็นหยังคือต้องปรุงเครื่องปรุงก่อน มีมีเป็นมีอิหยังบ่มีเหตุผลบ่
เอา มันซิมเบิ่งให้มันแซ่บแล้วเราใส่เส้นบักหุ่งไปเลยแล้วก็ได้เลย
อืมคันมันแซ่บเนาะแต่คันเป็นโน๊ตนี่เราสิใส่อั่นเส้นก่อนจั่งปรุงเทื่อเดียวนะครับ
คนละสูตร
คนละสูตรคนละสูตรแม่นบ่โอ๊ย
ซิม
เอาซิมแล้วบัดนี้คราวเดียวได้ซิมแล้วบ่ทันนัวใส่ปลาแดกลงไป
อุ้ยลืมว่ามีปูดอง
เออเอาปูดองมาใส่ปูดองมาใส่นี่ส่งตรงจากหนองบัวลำภูนี่
สีกใส่ใส่
หลายห้องหนึ่งก็พอ
นี่เว้ยแต่แซ่บคักแท้เบิ่งแหน่
เค็มซะเนาะเนาะ
บ่เค็มดอกพอแล้วสองตัวนั่นล่ะมันสิเค็ม
แล้วก็ตามด้วยเส้นมะฮุ่ง
เส้นบักหุ่งใส่เพราะว่าแซ่บแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้ว
อืมโอเค
คันบ่แซ่บก็เพิ่มผงชูรสลงไป
อืม โอ้ยอย่าปากเพิ่นสิรู้ว่าเราใส่ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้มึงดูมึงแหน่ยั่วยั่วลงไปโอ้แม่ค้าเด้นี่พี่น้องแม่ค้าครับอย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆระหว่างรอแกงหน่อไม้
ชิมอีกกันเด้อ
เอาๆอืมแซ่บไป
แซ่บแล้วแซ่บแล้วเพิ่มเผ็ดจักหน่อย
แซ่บแล้ว อ่ะบัดนี้แซ่บแล้วพี่น้อง
ลูกไปเอาจานมาให้แหน่
พู้นน่ะเบิ่งเบิ่งเอาตักขึ้นมาให้เราเบิ่งแหน่โอ้ยเอาโอเคนะครับนี่ล่ะตำบักหุ่งสูตรแม่ค้านครพนมโอ้นั่นเฮ็ดหยังน้อเนาะ
อันนั้นกันนครพนมกัน
อันนั้นเฮ็ดหยังน่ะหน่อไม้
หน่อไม้ไว้สู้
ป๊าดจักห่อน่ะ
ห่อเดียว
ห่อเดียว
ป๊าดคือได้หลายคักแท้
จังว่ามันหลายค่ะจังว่าถามอยู่ว่า
แต่ว่าเพิ่นยัดลงมั้งอืมยัดถุงครับพี่น้องไปแล้วครับเอามาให้เบิ่งซื่อเนาะมาแซ่บๆนำกันเด้อสวัสดีครับนี่ล่ะแบตเสื่อมญ้อนถอดแล้วก็เสียบจั่งซี้ล่ะ
อย่าฟ้าว